สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งกำลังติดดอกมานะคะนี่ค่ะ ติดดอกนะคะเริ่มจะเจริญเติบโตแล้วนะคะติดดอกแบบนี้นะคะอย่าให้ดอกหลุดร่วงเลยนะคะนี่ค่ะนี่เลยมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลังติดดอกแบบนี้เลยนะคะวันนี้นะคะป้องกันเลยจ้าไม่ให้หลุดร่วงนะคะแล้วก็ยังเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นมะเขือเทศด้วยนะคะให้มีใบที่เขียวงาม ลำต้นก็แข็งแรงอวบนะคะ ลำต้นไม่แคระแกรนนะคะ ซึ่งต้นมะเขือเทศนะคะกำลังจะเจริญเติบโตนะคะติดดอกมาแบบนี้นะคะนี่จ้ะ นี่เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะบำรุง เสริมความแข็งแรงนะคะให้กับต้นมะเขือเทศนะคะนี่เลยค่ะแม่วีก็จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นอันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะมีแร่ธาตุมากมายนะคะที่ได้จากเมล็ดข้าวนะคะซึ่งจะไปช่วยนะคะเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นพืชนะคะแล้วก็ยังบำรุงให้ต้นพืชแข็งแรงนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะมีใบที่แข็งแรงแล้วก็ยังจะช่วยบำรุงดินให้ดินร่วนซุยนะคะอันนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะใกล้จะหมดแล้วค่ะสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะก็จะช่วยบำรุงนะคะต้นพืชของเราที่กำลังติดดอกติดผลนะคะไม่ให้หลุดร่วงเลยนะคะแล้วยังจะ บำรุงขั้วดอกเหนียวนะคะเร่งการติดดอกติดผลนะคะเร่งบำรุงรากค่ะบำรุงต้นพืชให้แข็งแรงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนมจืดนะคะสำหรับนมจืดนะคะก็จะมีพวกแคลเซียมนะคะซึ่งจะมีช่วยในการนะคะ สร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะคะต้นพืชเจริญเติบโตนะคะมีใบและลำต้นที่แข็งแรงนะคะ และสำหรับนมจืดนะคะก็จะเป็น สารจับใบแทน น้ำยาล้างจานได้เลยนะคะสำหรับพืชผักของเราที่กำลังต้นเล็กๆนะคะที่ยังจะ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะก็ใช้แบบนมจืดไปเลยนะคะแทนน้ำยาล้างจานนะคะนี่เลยจ้า สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะนี่ฮอร์โมนไข่นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะผสมไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะจากนั้นก็จะเป็นนมจืดนะคะเดี๋ยวแม่วี ตัดก่อนนะคะ นมจืดก็2ช้อนโต๊ะจ้า นี่เลยค่ะ เราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะบำรุงนะคะพืชผักสวนครัวของเรานะคะต้น กำลังจะเจริญเติบโตนะคะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะให้แข็งแรงเลยจ้า แม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะราดรดลงไปเลยนะคะสำหรับต้นมะเขือเทศนะคะที่ติดดอกติดผลแล้วก็กำลังเจริญเติบโตนะคะเราก็ใช้วิธีนี้และสูตรนี้นะคะบำรุงไปเลยค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะบำรุงให้ต้นพืชของเรานะคะโตเร็วแข็งแรงนะคะ ติดดอกติดผลมานะคะมีใบที่เขียวงามนะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะมีขั้วดอกเหนียวนะคะนี่เลยค่ะใช้อาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีต้น พืชผักเยอะนะคะก็เพิ่มปริมาณสูตรปุ๋ยเลยของเราได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำนะคะไปบำรุงต้นมะเขือเทศนะคะต้นพริกต้นมะเขือต่างๆนะคะพืชผักสวนครัวของเรานะคะที่กำลังจะเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ ให้โตเร็วแข็งแรงนะคะติดดอกติดผลนะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะนี่จ้า ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ